อยู่ไหนกันคะ
อยู่ที่ท่าเรือค่ะกำลังจะข้ามไปเกาะเสม็ด
เสม็ดเสร็จทุกราย
ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่เหรอ
เกาะเสม็ดอยู่จังหวัดอะไร
อืม
หรือเกาะเสม็ด
รู้ไหมคะ
เกาะเสม็ด
ไม่ใช่เออเกาะเสม็ด
เกาะ เม็ดเสม็ดถึงไปหมดเลย
เออ
เกาะเสม็ดเนี่ยอยู่จังหวัดระยองนะคะ
ไม่ใช่ละ อ๋อ
ที่อำเภอบ้านเพ
เออ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เด็กๆจะไปเกาะเสม็ดกันเลย
โอเคโอเค อืม อะไรอ่ะ
ขึ้นรถ shuttle bus กำลังไปที่ท่าเรือ
นี่เขาเรียก shuttle bus เหรอเนี่ยฮะ
รถ shuttle bus ปะ
ฮะ
รถวิ่งประจำที่เดี๋ยวก็
เขาเรียกรถรางว่าอย่างเงี้ยฮะรถรถแทรม
เออนั่นแหละเขาก็รับส่งจาก
อ่า
จากจากเลาส์นะคะแล้วก็ไป
อืม
ทะเลถึงแล้ว
เพลงก็โคงไปก็โคงมา
โค้งไปเพลง ตอนนี้เราอยู่บนเรือสปีดโบ๊ทนะคะจะนั่งไปใกล้ๆนิดเดียวเอง
อ่า
อ่ามีชูชีพเด็กด้วย
ทำอะไร อ่าใส่ชูชีพก่อนนะ
ใส่ใส่ใส่
แล้วตรงนี้มีปลา
มามาม้าคอไปไหน
เสื้อมันตัวใหญ่มาก
ฮะ
ตัวใหญ่มากจนแบบว่าทิ่มมาอยู่นี่
อ่า เป็นไรเกสเป็นไร เป็นไรคะ แอน ถึงแล้วถึงแล้ว เกส เกสเป็นไงนั่งเรือ ฮะ เป็นไงบ้าง บอกหน่อยสิเป็นไง เป็นไงล่ะบอกก่อนเร็ว
มันกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
<laughs> กายกายเป็นไง ฮะ
สนุกมากเลยอ่ะตก
สนุกมากเลยอะ
ที่แล้วเลย
อะไรนะ
เหมือนกับลิฟต์ตก
ลิฟต์ตกอะ
เหมือนลิฟต์ตกเหมือนลิฟต์ตกที่ ดีซีซี
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดแล้วค่ะ
เย่ไปเร็วไปเร็วไปดูห้องกันอ่าไม่รู้สิ เดินตามพี่เขาไปนั่นน่ะพี่เขาพาไป
อ่าถึงแล้วอ่าวพร้าวรีสอร์ทเกาะเสม็ดค่ะ
อ๋อเช็คอินกันก่อนเดี๋ยวเข้าห้องกันนะโอเคไหม
มาตามมาเลย
ไป
ไม่อยาก
อ่าถึงแล้วถึงแล้วนี่วันนี้นะคะเราพักกันที่ห้อง
นี่ห้องพัก
สี่ศูนย์ศูนย์ และ สี่ศูนย์หนึ่งก็จะเป็นแบบสองห้องนอนอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วก็คือความดีของมันคือ
โอเค
ตรงนี้เขามีศาลาแถมให้พักฟรีด้วย
อ๋ออันนี้คือบ้านบ้านบริเวณนี้เป็นของเราหมดเลย
ห้องนั่งเล่น ใช่บริเวณนี้ก็คือขึ้นบันไดก็จะเป็นห้อง สี่ร้อย กับ สี่ร้อยหนึ่ง
อ๋อไปตามไปดูกันดีกว่า
อ่ะตามไปดูกันดีกว่า นี่
โอ้ยมีอะไร
ก่อนขึ้นบ้านให้ล้างเท้าเผื่อใครไปเล่นทรายมาไงคะ
อ๋ออันนี้ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเปียกอืมเดี๋ยวก่อน
แต่เรายังไม่ได้เล่น
ใช่อ่าด้านขวานี่อะไรด้านขวา
นี่ไงห้องที่บอกว่าเป็นห้องนั่งเล่น
เพราะว่า
อ่าห้องนี้ก็คือเป็นศาลาห้องนั่งเล่นใช่ไหมโอ
ใช่สามารถแบบเปิดประตูกระจ้กด้วยนะแล้วก็จริงๆเขามีติดแอร์เย็นฉ่ำเลยอ่ะคือแต่แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ต้องการแอร์
เออ
ก็เปิดรับลมธรรมชาติชิลๆได้เลย
อ๋อ เมืองไทยเปิดแอร์ก็ดีละร้อนนะ
ใช่แล้ว
โอ้ตรงนี้เป็นระเบียงให้เด็กๆวิ่งไล่จับกันเหรอ
วิ่งไล่จับกันได้อ่า
เอาห้องดูห้องสี่ศูนย์ศูนย์ก่อนนะ ห้องนี้เนี่ย เป็นยังไงนะอ่าห้องนี้สวยงามไหม
จบก่อนนะบ๊ายบาย
อ่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อ่ะยังยัง
อย่างเกสพาพาไปดูหน่อยมีอะไรตรงไหนบ้างเร็ว
นี่นี่
ไหนเปิดหน้าต่างให้ดูหน่อยสิ
มาจากไหน
เอ้าไม่ได้ปิดเปิดเปิดอ๋อเกสเปิดแล้วนี่นี่ช่วยเจเจเปิด
กายทางนี้ครับนี่
โอ้ นั่งเล่นตรงนี้นะมองทะเลได้เลย
ดูวิวแบบว่า
เออ
นอนชมทะเลพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเมื่อกี้ไม่รู้ขึ้นหรือตกยังมองไม่เห็นพระอาทิตย์เลย
เออ เออ
ไปดูห้องอื่นกันดีกว่าไปดู
อ๋อไปดูเหรอมีอะไรบ้างเนาะ
แค่
แคบเหรอ
กาย
<laughs> ใหญ่
เฮ้ย
ไม่พูด
แล้วเออ
ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมีถุงอะไรอ่ะ
น่าจะอะไร ใน
ฮะ
เป่าผม
อ๋อโอเค
มีสายชำระด้วย
โอเค
อืม
ปกติจะไม่มี
เดี๋ยวบอกก่อนนะห้องนี้เป็นห้องเตียง double ก็คือเตียงใหญ่
ห้องจะ ห้องจะนอน
นอนสองคนติดกันเป็นเตียงใหญ่นะคะแล้วก็ห้องพักที่นี่เขาบอกว่าห้ามสูบบุหรี่และที่สำคัญห้ามกินทุเรียนค่ะช่วงนี้หน้าทุเรียน
อ่า อ่า อ๋อโอเค
ไป
อ่ะ
ไปดูอีกห้องหนึ่งกันอันนี้เป็นห้อง สี่ศูนย์หนึ่งค่ะ
ว้าวใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้
อ่า
เอ้ย
อ๋อ
ห้องน้ำก็ใหญ่กว่าห้องน้ำมาก
ถ้าห้องพักก็ เหมือนเหมือนกันแต่เป็นเตียงทวินค่ะก็คือมีสองเตียง
อืม
ห้องใหญ่และล้ำมากเลย
โอเค โอเค
แต่ว่าห้องนี้ก็คือไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ได้เห็นวิวทะเลนะ
โอ้ยดู
อืมเป็นวิว
ไม่ได้เห็นวิวทะเลแต่ว่า
วิวสระว่ายน้ำ
ไม่ได้แบบ
มีติดศาลาหน่อยหนึ่งเนาะ
ใช่เลยอ่ะ
โอ้มีผลไม้ด้วย
อยากกิน
โอ้มีนี่
อ๋อเดี๋ยวมากินเนาะเดี๋ยวมากิน
ชากาแฟ
อ่ะพาไปดูห้องน้ำหน่อยสิ ห้องนี้ห้องน้ำใหญ่กว่าเนาะ เบลเลอร์เทิมเลย
น่ากินอ่ะ
อะไรอ่ะ
น่ากินอ่ะ
อะไรอ่ะลูกสบู่ <laughs> จะกินได้ไงเดี๋ยวก็ตายหรอกอืมว่ายน้ำไหมว่ายน้ำไหม เออไปไปเย้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย